เทพีที่ไม่ได้เกิดจากอสุจิ แต่เกิดจากฟองคลื่นท้องทะเล เคยสงสัยไหมฮะ เทพีอย่าง Aphrodite เนี่ย เทพีแห่งความงามนะฮะเขาเกิดมาได้อย่างไร เทพีองค์นี้นะฮะไม่ได้เกิดจากอสุจิทั่วไปนะ แต่เกิดจากคลื่นทะเลค่ะ ตามตำนานกรีกนะฮะ Aphrodite ซึ่งเป็นเทพีแห่ง เกิดจากโฟมในทะเลค่ะ หลังจากที่เทพยูเรนัสถูกครอนัสลูกชายของเขาเนี่ยตัดอวัยวะเพศทิ้ง และโยนมันไปในทะเลนะฮะ การกระทำนี้เนี่ยจึงได้เกิดฟองคลื่นในทะเลขนาดใหญ่ และกลายเป็นเทพ Aphrodite เทพีแห่งความรักแล้วก็ความสวยงาม และสิ่งที่คนพูดถึงเทพี Aphrodite นั่นคือ her beauty ความงามของเธอซึ่งถูกกล่าวถึงไปทั่วโอลิมปัส และทั่วโลกกรีกเธอไม่ใช่แค่เทพีแห่งความสวยงามนะฮะ แต่เป็นสัญลักษณ์ของ love desire และ fertility ที่ทุกคนปรารถนา หลายคนคิดว่าการเกิดแบบนี้เนี่ยต้องเป็นอะไรที่แบบยิ่งใหญ่มากๆเลย ไม่เลยค่ะ เธอเกิดจากฟองทะเลที่มีความ gentle และเกิดจาก power จากคลื่นทะเล และนี่คือจุดเริ่มต้นของ Aphrodite เทพีที่ครอบครองหัวใจคนทั้งโลก และยังคงมีเสน่ห์คลองใจคนมากมายจนถึงทุกวันนี้ เราได้เรียนรู้นะฮะว่าบางครั้งเนี่ยเรามองข้ามสิ่งที่ซ่อนอยู่ใน little thing แล้วก็สิ่งที่มันแบบ unexpected เหมือนเทพี Aphrodite ค่ะ ที่เกิดมาในที่ไม่ควรเกิด ดูธรรมดาแล้วก็ไม่สำคัญ แต่แฝงไปด้วยความงามที่ยิ่งใหญ่ เพราะฉะนั้นความงามที่แท้จริงเนี่ยเกิดจากการที่เรา open your mind แล้วก็ embrace ความเป็นจริง กับสิ่งที่อยู่รอบตัวเราต่างหากค่ะ